สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทำโปรตีนรังไหมสกัดนะคะ วันนี้เราได้ฝักไหมนะคะ ที่ตัวไหมเขาออกไปแล้ว แล้วก็มีการลอกไหมแล้ว เราจะมาสกัดเอาโปรตีนจากเขานะคะ โปรตีนจากรังไหมนี่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เอาไปบำรุงผมได้ เอาไปทำเครื่องสำอางได้ เอาไปล้างหน้าขัดหน้าได้หมดเลย เพราะว่ามีสารที่เป็นประโยชน์ต่อผิวพรรณของเราดีมากเลย นี่ช่างก็มีการนำมาตุ๋นก่อนนะคะ ตุ๋นสกัดเอา พอเราตุ๋นได้ที่เราก็เอาไปรินเทพักตั้งไว้ ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ พอเขาเย็นตัว เขาก็จะจับตัวกันเป็นวุ้น เราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เลย เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย นี่ เหมือนเยลลี่เลย แต่สัมผัสแล้วพอมาทาผิว ผิวมันจะนุ่มชุ่มชื้นมากเลย สวยงามมาก